อ่ะก่อนจะรับของจากย่ายังไงก่อน
จ้าขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
หอมแก้มย่าหน่อยลูกหอมแก้มย่าหน่อยจุ๊บย่าหน่อย
เอาหอมแก้มหอมแก้มย่า
น่า
ย่าจะใส่ให้
ว้า
นี่ไงนี่ไง
ว ใจเชียร์กับพินมาเนี่ย
จักเชียร์กับเป็น
โอ้ย
สวัสดีค่ะ พี่น้อง FC แฟนคลับวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับช่องเจ๊เกียวสตอรี่ที่รักทุกท่าน ทักทายกันกับตอนเช้าๆ ของวันเสาร์ที่ 23 กันยายน 2566 ค่ะ อากาศกำลังเย็นสบายดีพี่น้องเอ้ย เริ่มแล้วเด้อพี่น้องสำหรับวันงานเปิดวง เปิดฤดูกาลของวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง งานนี้บอกได้เลยว่าเป็นงานใหญ่งานดังอีกงานหนึ่งเลยนะคะ พร้อมกับความตื่นตาตื่นใจของเวทีแสงสีเสียง ที่ทางบอสโจเพิ่นได้ปรับปรุงใหม่ยิ่งใหญ่กว่าเก่าค่ะพี่น้อง แล้วงานนี้ สำหรับ FC แฟนคลับที่ จองบัตรจองตั๋ว หรือว่าเข้าไปชมในงาน มีของรางวัลเพียบเลยค่ะ แฟนคลับทุกท่านคงสิได้รับทราบกันแล้วว่า ของรางวัลในครั้งนี้มีอีหยังแน่เนาะค่ะ มารอลุ้นกันอีกค่ะพี่น้องสำหรับงานเปิดฤดูกาลว่า FC แฟนคลับท่านใดสิเป็นผู้โชคดีได้รับของรางวัล หลายๆอย่างที่เพิ่นเตรียมไว้นะคะ FC แฟนคลับของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง มีจำนวนบ่น้อยเนาะค่ะพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นมาทางด้านหน้าเวทีก็ตามแต่ หรือว่าซื้อบัตรในกลุ่มปิดนะคะ FC แฟนคลับของเพิ่นมากมายอีหลีเนาะค่ะเราต้องยอมรับเนาะ แล้วยังมีบ้านฮักของลูกๆในวงอีกหลายๆคน ที่เพิ่นสิได้มอบมาลัยให้ลูกๆ ส่วนน้องอุ๋งอิ๋งบ่ต้องห่วงเลยนะคะ รับรองว่าทางด้านมาลัยนี่ต้องเป็นเบอร์หนึ่งของวงแน่นอนนะคะสำหรับงานนี้ เฮามารอลุ้นกันค่ะว่า มาลัยของลูกๆทุกคน สิปังกันขนาดใด กับงานนี้นะคะ งานของเพิ่นสิเริ่มแต่4โมงแลงเป็นต้นไปเด้อพี่น้อง รวมถึงรถแห่หรือวงเสด็จแบนด์ จัดหนักจัดเต็มม่วนกุ๊บล่ะพี่น้องเอ้ย FC แฟนคลับที่สะดวกเดินทาง ไปม่วนๆกันเด้อค่ะ งานนี้พี่น้อง FC แฟนคลับยังสิได้พ้อกับบอยศิริชัยแอนอรดีใจเกินร้อย มาร่วมขึ้นเวทีเปิดฤดูกาลของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงพร้อมนะคะ รอชมกันค่ะพี่น้องงานนี้อลังการเป็นตาเบิ่งคักค่ะ มาเว้าถึงเรื่องที่น่ายินดีกันอีกเรื่องหนึ่งค่ะ มื้อวานนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของน้องลำเพลิน คุณย่าสุภาพได้เซอร์ไพรส์ของขวัญวันเกิดให้หลานสาว เป็นสร้อยทองเลยนะคะพี่น้อง น้องลำเพลินดีใจแฮงที่ได้ของขวัญจากคุณย่า ตาฮักค่ะพี่น้อง ทั้งคุณย่าและคุณหลาน น้องลำแพนตัวน้อยๆยังรู้จักอยากได้นำเอื้อยคือกันนะคะ มีการงอแงนิดนึงค่ะ คุณย่าบอกว่าถึงเวลาก่อนคุณย่าก็สิให้คือกันนะคะ เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุข ขอให้น้องลำเพลินเป็นเด็กดีของคุณพ่อโจแม่นุช คุณย่าสุภาพนะคะ คลิปนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกกำลังใจที่แวะเข้ามา ขอบคุณเพื่อนๆช่องเจ๊เกียวสตอรี่ ขอบคุณ FC แฟนคลับวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สุขภาพแข็งแรง ร่ำๆรวยๆกันทุกคนค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปจ้า สวัสดีค่ะ
สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแฮง วันนี้ย่าจะมีอะไร
นี่
หนูจะเอาไหมเนี่ย หนูจะเอาไหมเนี่ย อะไรเนี่ย หนูจะเอาไหมเนี่ย เอาไหมเนี่ย
เซอร์ไพรส์นะเนี่ย
เอาไหมเนี่ย อยากได้ไหม ก่อนจะรับของจากย่าทำอะไร ทำยังไงก่อน ขอบพระคุณ
หอมแก้มย่าหน่อยลูก หอมแก้มย่าหน่อย จุ๊บย่าหน่อย
หอมแก้มย่า อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย โอ้ เดี๋ยว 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 ย่าจะใส่ให้
เอา พ่อแม่ย่าก็สิให้ผู้น้อยอีกทีบัดนี้ ผู้น้อยให้เดี๋ยว ลองปล่อยให้เดินไปนี่จะไปไหน นั่น นั่น สิมาเอาใส่ นั่น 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 นั่น
ย่าจังเอา อันนี้ให้พี่เขาก่อน
หมดแล้ว
พ่อใหญ่การโกรธแล้ว
เชียร์กับพินมาเนี่ย
จักเชียร์กับพิน อันนี้ เอา ขอบคุณคุณย่า
จุ๊บย่าอีกครั้ง จุ๊บย่าอีกครั้ง เออ
เป็นคนดีนะลูก
เออ เอาเป่าเค้กลูก เป่าเค้ก อ่ะ นี่ Happy birthday to you. อ่ะ นี่